นำ Good Herb ไปให้คนรักคนที่เขานับถือได้ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วนำธุรกิจไปให้
ครับ ครับ ครับ
โดยอัตโนมัติเลยนะครับซื้อ1ขวดเป็นสมาชิกเรา
ครับ ใช่
100%
ใช่ครับ
นะครับสุดยอด
วิธีการบริโภคในส่วนของ Good Herb เนี่ยถ้าจะคุยกันนิดนึงนะครับถ้าการป้องกันเนี่ยเขาบอกว่าเช้าสัก2เม็ด1,000 มิลลิกรัมเย็น2เม็ด1,000มิลลิกรัมเนี่ยอยู่เลย
ครับ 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 ในระดับป้องกันใช่ครับใช่
ใช่ครับแต่ถ้าสำหรับการที่จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูเลยหรือว่าเปลี่ยนแปลงเลยเราจะไม่ใช้คำว่ารักษานะเพราะมันไม่ใช่ยานะครับต้องกินมากกว่านั้น
ครับ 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 ใช่ ก็เราแนะนำที่แนะนำอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับผม
คือดูจากอาการ
ครับ
ถ้าอาการไม่หนักมากนะครับก็4ชั่วโมง
ครับ
2แคปซูล
ครับผม
แต่ถ้าหนักอย่างที่พี่แอดเจอมา
ครับ
พี่แอดนั้น2ชั่วโมง2แคปซูล2ชั่วโมง2แคปซูล เพราะว่า Good Herb เราบอกแล้วว่าอยู่ในรูปตำรับยา
ใช
นะครับ
่
ไอ้ข้อจำกัดที่เขาบอกนะเขาบอกเฉพาะกระชายขาว
ตัวเดียว
สมุนไพรเดียว
ใช
นะครั่บซึ่ง ในทางการแพทย์แผนไทยนะ
ครับ
เราไม่นิยมให้คนกินสมุนไพรเดี่ยวต่อเนื่องระยะยาว
อือฮึ
คุณทานได้เหมือนกัน5วัน7วันแล้วคุณต้องหยุดนะ
ครับ
แล้วคุณก็ต้องเว้นช่วงไป
ครับ
แต่พออยู่ในรูปตำรับยาเนี่ยนะครับสามารถจะทานได้ตลอด
ครับ
ทานเวลาไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ขอเพียงว่าท้องว่างเนี่ยจะดีกว่า
ครับ